เนื้อหาของคลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศของการแจกทุนของพระสงฆ์นะคะ พระจรัญวชิรปัญโญนะแล้วก็หลวงตานะที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี เป็นการแจกทุนทั้งโรงเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าทุนนะทุนละ สามร้อย บาทนะไปชมบรรยากาศของคลิปกันเลยค่ะ วันนี้นะพี่สมหมายใสวิจิตรนะนอกจากนำปัจจัยมาร่วม ทุนสมทบทุนให้เด็กนะโรงเรียนบ้านมหาโพธิ์แล้วนะก็ยังนำช็อกโกแลตมาครบนะครบทุกคนเลยนะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าชุด แล้วก็มีไข่ไก่อีกสิบแผงนะเพื่อให้เด็กเรียนดีแต่ยากจนด้วยนะในวันนี้ถือว่ามาเต็ม steam นะคะในภาพพระคุณเจ้านะพระ อาจารย์จรัญวชิรปัญโญนะคะเจ้าอาวาสวัดเขาดินก็ทำทำการแจกทุนนะ เป็นการแจกทั้งโรงเรียนนะคะได้ทุกคนนะคะแจกทั้งโรงเรียนทุนละสามร้อยบาทหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าทุนแล้วก็ นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนนะก็ได้ต่างหากอีกนะสิบทุนนะทุนละห้าร้อยบาทนะในภาพที่เห็นนะคะก็จะนะเป็นการแจกทุนนะน้องผู้ชายนะก็ น่าจะเป็นประถม ปีที่หกนะน่าจะมารับก่อนแล้วที่เห็นในภาพก็เป็นหลวงพ่อของท่านเจ้าอาวาสนะคะ เป็นหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นพ่อของท่านเจ้าอาวาสนะที่บวชนะบวชแล้วก็ไม่สึกนะอ่าอยู่อ่ากับพระลูกชายนะท่านเจ้าอาวาสนะคะ ตอนนี้ก็เด็กนักเรียนนะชั้นประถมปีที่หกก็ กำลังนะเข้าแถวนะรอ รับทุนจาก พระสงฆ์นะแล้วก็ไหว้สวยมากเลยนะคะ ไหว้สวยมากเลยทุกคนเลยนะคะเรียบร้อยนะคะไหว้สวยมากนะคะ อาจจะเป็นการรับทุนนะจากพระสงฆ์ก่อนก่อนที่จะ ไป สู่ฆราวาสนะที่จะมอบต่อนะก็คือท่านต่อไปก็เป็นท่านสจศักดิ์ชัยสัตย์จีนแล้วก็เป็นคุณผ่องพิษมณีระพีพัฒน์นะคะต่อเนื่องกันเลยในภาพ ก็อุตส่าห์ถ่ายนะก็ไม่อยากตัดนะไม่อยากตัดทิ้งนะเป็นภาพที่ปิติบุญนะแล้วก็สวยงามนะคะ เรียบร้อยสวยงามสมถะเรียบง่ายนะจัดแบบบ้านๆนั่งกับพื้นนะแล้วก็เป็นลานธรรมที่ใช้เป็นลานปริวาสกรรมนะคะ ใช้เป็นลานจัดงานปริวาสกรรมนะน้องก็นั่งกันเต็มลานธรรมเลยนะคะนั่งกันเต็มลานธรรมเลย นำภาพให้ทุกท่านนะได้ชมนะแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนานะคะ บางช่วงบางตอนที่กล่าวเปิดงานของพระอาจารย์ก็พูดว่าอยู่ที่นี่มาสิบห้าปีแล้วนะก็อยากจะนะที่ ได้ตอบแทนนะข้าวน้ำนะของญาติโยมนะพ่อแม่เด็กนะที่ใส่บาตรทุกวันนะ แล้ววันนี้ผู้ปกครองนะก็มาพร้อมนะมาพร้อมนักเรียนด้วยนะคะเป็นการคล้ายๆกับเป็นการเป็นการทำกิจกรรมนะที่มีผู้ปกครองมาด้วยหลังจากนั้นนะก็จะมีการ กินก๋วยเตี๋ยวกินไอติมนะพาผู้ปกครองแล้วก็พาลูกมา กินก๋วยเตี๋ยวกินไอติมเสร็จนะก็กลับบ้านนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนา